สิบสอง ณ สิงหา อภิวาวันมงคล สิริกิติ์เฉลิมพระชน เก้าสิบเอ็ด พระพรรษา องค์แม่พระมิ่งขวัญ ดวงชีวัน ขวัญประชา สารศิลป์วิจิตรา ศิลปาชีพทั่วถิ่นไทย ประสบนิกรซ้อง กีระก้องเถลิงไกล อัญเชิญทุกเทพไทย อภิบาลราชชนนี ปวงข้าราชการพนักงานสดุดี ศิรราบน้อมเกษี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ศาสตราจารย์พิเศษ วิสิทธิ์ วิสิทธิสรอรรถ ปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม คณะผู้บริหาร ข้าราชการ และพนักงานกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม